วันหนึ่งเนี่ยเคยรับถึง 7 งาน สนุกกับการหาเงินแบบไม่คิดชีวิต เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ผมไปตรวจเลือดแล้วก็ไปเช็คร่างกายประจำปี ก็เจอเชื้อมะเร็ง จะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเงินมันสำคัญ ต้องมีค่าไฟไหมต้องมีค่าน้ำมันไหมต้องกินไหมตราบใดที่โลกยังหมุนเวียนด้วยคำว่าเงินตรา แต่ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงไม่เอื้ออำนวย มันก็ไม่สามารถไปหาเงินได้หรอกครับ จากวันที่รอ พอสอที่ใจคิดถึง จากมุมมุมหนึ่ง สวัสดีครับ ผมพี สะเดิดครับ
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมาแกล้ม
เส้นทางการเป็นศิลปิน ถ้าใช้คำยุคนี้ก็คือเหมือนเด็กอินดี้ <laughs> ในยุคนั้นนะชอบร้องเพลงเล่นดนตรีในสมัยเรียน วันหนึ่งจับพลัดจับผลูก็ได้มาทำอัลบั้มเพลง แล้วก็ได้มีชื่อเสียงขึ้นมา ก็ไล่มาตั้งแต่เพลงสาวสำน้อย มันมากับความเมาสาวกระโปรงเหี่ยนที่ทุกคนรู้จักกันดี เพลงจี่หอย เพลงรักคนโทรมาจังเลย ซึ่งเป็นเพลงช้าเพลงแรกของผมที่ร้องแล้วก็โด่งดัง แล้วก็ยังมีเพลงความต้องการทางแพทย์สูง เพลงฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า แล้วก็อีกหลาย ๆ ผลงานเพลงครับผม
รักคนโทรมา จังเลย
โอ้สนุกมากครับทัวร์คอนเสิร์ตโดยแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย วันหนึ่งเนี่ยเคยรับถึง 7 งาน สนุกกับการหาเงินแบบไม่คิดชีวิต อายุ 25 26 โอ้โหยิ่งไฟแรงเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยต้นทุนเรามันต่ำเมื่อวันหนึ่งเราได้มีโอกาสทำงานหาเงินได้รายได้เยอะเนี่ยเราก็ทุ่มเทกับมันเต็มที่เพื่อดูแลคนข้างหลัง แล้วก็มันตอบโจทย์ตรงกับความฝันการเป็นศิลปิน แล้วก็เป็นนักร้องนักดนตรีของเรา มันยิ่งทำให้เรามีพลัง ในวันที่เราทัวร์คอนเสิร์ตมากๆ ไม่ห่วงสุขภาพ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ผมไปตรวจเลือดแล้วก็ไปเช็คร่างกายประจำปี ก็เจอเชื้อมะเร็งมะเร็งเต้านม คือนมมันโตขึ้นมา <laughs> เท่าลูกปิงปอง กลัวมากตอนนั้น มันรู้สึกช็อก รู้สึกสลดหดหู่กับชีวิต เพราะความเข้าใจเราคือเป็นแล้วก็ต้องตายมะเร็ง หมอให้ยามา แล้วก็นัดที่จะผ่าตัดก้อนเนื้อที่อยู่ตรงนี้ออก แต่ผมโทรไปปรึกษาทางครูบาอาจารย์เราก่อน ท่านก็ให้นึกภาพว่าสมมุติใครมาทำเราคนหนึ่งแล้วเราไปสู้กับเขายังไงมันก็ไม่จบ ผมก็เลือกที่จะเน้นมาทางทำใจให้สบายโดยการภาวนา ทานอาหารที่มันไม่มีสารพิษ ท่านก็ให้ยาสมุนไพรมากินควบคู่ไปด้วย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างนั้นก็ว่าได้ ผ่านไป 6 เดือนไปตรวจค่าเลือดเริ่มดีขึ้น เชื้อเริ่มน้อยลง พอผ่านไปปีนึงก็หายเป็นปลิดทิ้ง เป็น10 กว่าปีแล้ว ชีวิตที่เคยอยากทัวร์คอนเสิร์ตมีงานเยอะๆณเวลานั้นที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยผมก็เริ่มหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น ไม่ ทำงานแบบหัวทิ่มหัวตำเน้นทำงานให้มีรายได้เลี้ยงชีพ แล้วก็ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ไป ก่อนหน้านี้อยากมีบ้านหลังโตไว้คอยต้อนรับเพื่อนฝูงพี่น้องญาติมิตร อย่างที่ตรงนี้ผมตั้งใจที่จะสร้างบ้านหลังหนึ่งไว้ตรงนี้ ของเดิมก็จะเป็นรูปลักษณ์สามเหลี่ยมมันเล็กๆ เอ๊ะมันพอไหมที่จะอยู่จะกินจะใช้ จะสร้างให้มันใหญ่โตมากขึ้นสัก2 3 4 ชั้นอะไรก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนความคิดว่าผมไม่สร้างบ้านเราไม่จำเป็นต้องอวดใคร เราไม่ต้องใหญ่โต สุดท้ายเราก็นอนอยู่ในห้องเล็กๆ แล้วก็แอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้าง เราก็นอนได้เราก็อยู่ได้ ผมก็ให้เนี่ยเป็นหญ้าแบบนี้แล้วก็ปลูกผักกิน ก็จะมีพวกใบยี่หร่า ตะไคร้แล้วก็มะนาว ก็จะมีพวกกะเพราแดงกะเพราขาวใบชะพลู มีกล้วยครับ แล้วก็มีมะละกอ ผมมั่นใจและสบายใจว่ามันไม่มีสารพิษครับ ผมมองว่ามันสำคัญทั้งสองสิ่ง ผมว่าคนเราไม่จำเป็นต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีสิทธิ์ที่จะเลือกทั้งสองอย่าง จะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเงินมันสำคัญ ต้องมีค่าไฟไหม ต้องมีค่าน้ำมันไหม ต้องกินไหม ตราบใดที่โลกยังหมุนเวียนด้วยคำว่าเงินตรา แต่ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรง ไม่เอื้ออำนวย มันก็ไม่สามารถไปหาเงินได้หรอกครับ คือทุกอย่างมันก็ต้องทำให้สมดุลกัน เรามีร่างกายเราก็ต้องใช้ แต่อย่าทำลายมัน ถ้าเรามีร่างกายแล้วเราใช้ร่างกายเราอย่างคุ้มค่าแล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนมันมากเนี่ย มันก็จะเหมือนเป็นการใช้ร่างกายให้มีประโยชน์ต่ออาชีพของเรา